น้องโอ้เสียงปรบมือสวดๆครับผู้ใดใจครับรวมบุญกับพี่กับน้องพี่น้องบ้านเฮาเนาะพี่น้องบ้านโนนจันทร์ใหม่นะครับผ่านพ้นไปกับนะครับM150แจกทองต้องการหมอลำสุดใหม่หอมน้ำผึ้งก็ดีดก็ซิ่ง10
มาแล้ว
บาทแจกทองพี่น้องคำขึ้นไม่ดียินดีกับผู้ได้รับรางวัลแล้วกันนะพี่น้องผู้ใดบ่ได้บ่ต้องเสียใจครับหมอลำเอ็มร้อยนะครับไปแสดงที่ไหนนะครับศิลปินทางอีสานนครศรีมาเป็นกาฬสินธุ์ปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้องนำฝาเอ็มร้อยนะครับไปลุ้นรับโชคทองคำมูลค่า 3,000 บาทอาจจะเป็นของพี่น้องผู้มาเที่ยวการเที่ยวงานกันได้นะครับบัดนี้สิพาพี่น้องนำข้อมูลข้อสื่อกันต่อขอเสียงแฟนคลับแอนอรดีเร็ว อยู่น้ำกันจะรอดไปในที่สุดท้ายเด้อนะครับวันนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับไปพบกับศิลปินนางเอกสาวจากเมืองหมอแคนนี่คือคุณแอนอรดี
ขึ้นได้ไหมได้อยู่ครับได้ครับ
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่ซำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้น ด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรปู่ใหญ่ซำสูงโปรดเมตตา อีหลา แน่เด้อ สวัสดีค่ะ